นี่ยนะอันสุขควบคุมนานอ่ะไอนมืออจะไรเอาผิมาปั๊บแม่เอาอีกคำหนึ่งไหมกินได้กี่ข้ามันอ่ะกินได้ขมยด เก่็ดใบเกด้ได้สุภาพมันยังดีกวครือเอ็ดหนเกาี่ก่อนซอยกับแม่เอาดูก่อสอมึงหน่อยสอมสินทัเนี่เนือเน้อนียุุุน่อยครับมางงกันเนี่ยบว่ะเออำเนียอยู่เนี่ยเนาะกบเลเียวลูกสือ เจาะหกี่ให้นั่นเองเอ้าเก่งเลยล่ะมเอ้แล้วก็นี่มันผู้ลงมาเด็ดขาดยานหนึ่งสามเอ้ยหนิ่งอยูดเห่านี่นี่ได้เดือดแล้วงามสวยอ่ะสวยจุดจุ๋ย

là phải ưa chùa ông đó đi อื้ออันนี้ล่ะ này, อันนี้ อันนี้ตักดตักตุ่มันคุยเดีอนี่นึอาเลยเอาสิสองสามอ่ะสิสอมันนิ่งหรือไงี่มันนิ่งนิ่งยุบ่ะสามยุบสามบนสองานเอาเรือดเียบจะพี่อ่ะนะอี่อ่อ้ยจามตื่มา เฮ้ยม่เ้ยทำเมือ้ยพี่สาแก้วนิดๆทมันาด้มัวงเลยทำนะ